อืมอันนี้เม็ดใหญ่จริง
สินค้าที่เป็นตัวที่ขายดีที่สุดแล้วก็ครับตัวนี้วิธีแกะก็ไม่ยาก
ค่ะง่าย
ใช่ ซองที่เป็นรุ่นซิปล็อกเรียกว่ากระปุกพลาสติกที่มันจะมีคำว่าจัมโบ้
เพราะว่าตอนที่เริ่มทำแบรนด์อะคือเราเพิ่งอายุเท่าไหร่เองอะ
จี๊ดจ๊าดเคี้ยวเพลินได้ทุกวันหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซองนะ
ฮะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel จี๊ดจ๊าด Official ของเราอีกครั้งหนึ่งเนาะวันนี้เรามาเปิดตัวกับรายการใหม่นะคะ ก็คือรายการหนูจี๊ด Unbox นั่นเองอะเห็นสินค้าที่ตั้งอยู่ข้างหน้าทุกคนก็น่าจะพอเดาได้แล้วเนาะว่าวันนี้เราจะพาทุกคนมาทำอะไรกันบ้าง เราพาทุกคนมาทำอะไรกันคะพี่หมี
อ่าวันนี้ก็ เรามาแนะนำสินค้าตัวแรกของเราก่อนเลยเนาะสินค้าที่เป็นตัวที่ขายดีที่สุดแล้วก็เริ่มขายมาตัวแรกก็เป็นสินค้าตัวนี้เลยซึ่งก็เป็นสินค้าที่มี เอส เค ยู หรือว่าจำนวนขนาดไซซิ่งที่หลากหลายมากที่สุดด้วยนั่นก็คือตัวมะขามอบบ๊วยนั่นเอง
โอ้
เดี๋ยวเราจะพาไปดูทีละอันเลยเนาะว่าแต่ละตัวนะครับแตกต่างกันยังไงมีรายละเอียดอะไรที่แตกต่างกันบ้างแล้วก็จะมีดูสินค้าข้างในด้วยว่า
อืม หน้าตาเป็นยังไง
มีแกะชิมมีอ่านรสดูรสชาติเป็นยังไงก็เอ่อรีวิวกันไปทีละตัวเลยเริ่มกันที่ตัวแรกนะครับตัวแรกเป็นตัวนี้มะขามอบบ๊วยรุ่นกระปุกนะครับ ก็จะเป็นมะขามอบบ๊วยขนาดห้าสิบกรัมนะครับใส่กระปุกตัวนี้เนี่ยเป็นตัวแรกเลยที่เราเริ่มขายเพราะว่าเราขายครั้งแรกก็จะเป็นขายในขนาดกระปุกก่อนแล้วก็ค่อยๆออกมาเป็นเป็นตัวอื่นตามมาเนาะเดี๋ยวเรามาแกะให้ดูนะครับตัวนี้วิธีแกะก็ไม่ยากนะครับก็คือผลักตรงนี้ขึ้นนะครับให้ให้ตัวล็อกด้านข้างมันหักเนาะแล้วเราก็สามารถดึงตรงนี้ออกได้เลยนะครับเปิดเสร็จแล้วตัวกระปุกเนี่ยก็จะมีที่ดันอยู่นะครับก็สามารถดันเปิดกระปุกได้ง่ายๆเลย
อืม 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 อ่า
เปิดออกมานะซึ่งพอเปิดมานะก็จะมีซีลอยู่ด้านในนะครับเพื่อป้องกันเนาะไม่ให้มีอะไรเข้าไปนะครับแล้วก็ป้องกันในเรื่องของความชื้นเรื่องของอากาศด้วยนะครับแล้วก็ซีลก็สามารถแกะได้ง่ายๆเหมือนกันนะครับโอเค นะครับก็เป็นอย่างนี้แล้วก็จะมีมะขามอบบ๊วยอยู่ข้างในซึ่งรุ่นกระปุกเนี่ยจะมีความพิเศษกว่ารุ่นซองนิดนึงก็คือในกระปุกจะมีผงบ๊วยอยู่ด้วยนะครับให้ดูข้างใน
คือ ใครที่ชอบผงบ๊วยของจีจาเนี่ยรุ่นกระปุกก็จะน่าจะแบบถูกใจที่สุด
อ่าเพราะว่าตัวนี้จะมีผงบ๊วยเข้ามาด้วยแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นซองเล็กจะไม่มีเนาะก็จะเป็นเป็นรายละเอียดเล็กน้อยที่รุ่นกระปุกจะพิเศษกว่านิดนึงนะครับตัวนี้ขายราคาปลีกอยู่ที่ยี่สิบห้าบาทนะครับก็สามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นนะครับ Shopee แล้วก็จริงๆร้านค้าทั่วๆไปก็มีเกือบทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็รุ่นกระปุกจะมีความพิเศษอีกนิดนึงนะครับก็คือที่ใต้ฝา
ชู
ใต้ฝาเนี่ยจะมีให้สแกน คิว อาร์ Code นะครับซึ่งถ้าสแกนไปก็จะเป็นแบบสอบถามให้เหมือนเข้ามาตอบว่ามีข้อแนะนำหรือข้อเสนอแนะอะไรให้กับแบรนด์จี๊ดจ๊าดบ้างแล้วหลังจากตอบแบบสอบถามเสร็จก็จะมีแจกส่วนลดสำหรับไปซื้อสินค้าใน Shopee ให้ด้วยนะครับใครที่ทานตัวนี้อยู่แล้วแล้วอาจจะไม่เคยสังเกตว่าใต้ฝามีอะไรอยู่ข้างใต้นะครับก็ตรงนี้เราก็มีบอกแล้วว่าข้างใต้มี คิว อาร์ Code อยู่สามารถสแกนแล้วก็เข้าไปรับส่วนลดได้เลยเนาะ ตัวนี้นะครับ
ตัวต่อไปเราดูตัวไหนต่อดี
ตัวต่อไปเป็น ตัวซองเล็กละกันเนาะซองเล็กเนี่ย
ลองนี้ไหม
ก็น่าจะเจอทั่วไปอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้ราคาปลีกจะอยู่ที่หกบาทเนาะของข้างในก็จะเหมือนรุ่นกระปุกเลยแต่ว่าอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าความแตกต่างก็คือมันจะไม่มีผงบ๊วยข้างในนะครับอ่ะเดี๋ยวจะฉีกดู
แต่มันก็จะเป็นขนาดที่แบบพกพาง่ายอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ คือตัวนี้ข้อดีก็คือมันขนาดไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็กินเวลาทานเนี่ยสามารถทานให้หมดได้ภายในเสิร์ฟเดียวเลยเหมือนสมมุติว่าบางทีเราอยากกินหาอะไรที่แบบว่า กินแก้เบื่อหรือให้แบบเคี้ยวเพลินๆอะไรอย่างนี้เราก็สามารถซื้อตัวนี้แค่หนึ่งซองเท่านั้นนะครับแล้วก็กินหมดภายในเสิร์ฟเดียวไม่ต้องเก็บไว้แล้วก็ไปทานทีหลังเนาะก็ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะชื้นอะไรอย่างนี้อ่ะน้ำหนักก็จะเป็นสิบสองกรัมนะครับโอเคจะเหมือนกันกับตัวที่เป็นกระปุกเลยแต่ว่าข้างในก็จะไม่ได้มีผงบ๊วยมานะครับก็จะแต่จริงๆคือตัวมะขามเราอ่ะมีการคลุกผงบ๊วยอยู่แล้วนะแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีผงบ๊วยแถมมาเป็นแบบเยอะๆเหมือนในกระปุก
เหมือนให้กินเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ใช่ต่อมาเป็นรุ่นซองเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นไซส์ที่ใหญ่กว่าแต่ตัวนี้อาจจะหา
หายาก
ยากนิดนึงใช่ก็ตัวนี้จะเป็นมีในเซเว่นอย่างเดียวด้วยอ่าจริงๆเหมือนตัวซองเล็กนี้เลยต่างกันแค่ว่าน้ำหนักจะเยอะกว่านะครับตัวนี้ซองเล็กสิบสองกรัมแต่ว่าตัวนี้จะเป็นยี่สิบห้ากรัมแล้วก็ราคาก็จะเป็นสิบสองบาทนะครับที่เหลือก็คือรายละเอียดเหมือนกันหมดเลยกับซองเล็กเนาะต่างกันแค่ปริมาณเฉยๆเหมือนสมมติบางคนเสิร์ฟเดียวซองเล็กแล้วมันยังไม่จุใจมันอยากกินอีกสักหน่อยอะไรเงี้ยก็อาจจะขยับมาเป็นซองนี้ได้ที่ไซส์มันใหญ่ขึ้นเนาะแล้วก็อาจจะหมดภายในเสิร์ฟเดียวได้เหมือนกันนะตัวนี้กินเพลินๆไม่รู้ตัวด้วยนะครับต่อมาก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นรุ่นซองเหมือนกันแต่ว่าน้ำหนักก็จะเป็นห้าสิบสี่กรัมก็จะเท่ากับรุ่นกระปุกตัวนี้เลยราคาก็เท่ากันด้วยยี่สิบห้าบาทถามว่าสองตัวนี้แตกต่างกันยังไงนะครับตัวนี้เนี่ยจะไม่มีผงบ๊วยเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในซองคือถ้าเป็นรุ่นที่อยู่ในซองจะไม่มีผงบ๊วยแถมมาให้เนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือตัวนี้จะเป็นซองที่เป็นรุ่นซิปล็อกก็คือสมมุติว่าด้วยด้วยปริมาณที่มันเยอะขึ้นเนาะบางทีเราอาจจะทานไม่หมดภายในครั้งเดียวก็สามารถซื้อตัวนี้ที่มีซิปล็อกมาให้เนี่ยก็สามารถเก็บไว้ได้เหมือนกันแต่ละคนก็อาจจะถนัดไม่เหมือนกันเนาะอันนี้ไซส์มันอาจจะเล็กกว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้มันก็อาจจะพกพาง่ายในแง่ที่ว่ามันมันไม่ได้เป็นกระปุกเนาะมันเป็นซองแล้วมันเป็นซิปล็อกอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะครับตัวนี้มีขายในเซเว่นเหมือนกันเนาะแล้วก็ใน Shopee ก็มีนะครับสามารถสั่งซื้อได้เลยเนาะของข้างในเหมือนกันเลยต่อมาอันนี้เก็บไว้ก่อน
ได้
จะเป็นตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษนะแล้วก็สามารถหาซื้อได้แค่ใน Tops Supermarket ที่เดียวเท่านั้นนะครับเรียกว่ากระปุกอะไรดี
ว้าว
Easy Peel Easy Peel ก็คือตัวนี้
มันหมุนได้เลย
การเก็บรักษามันจะเก็บรักษาได้นานกว่าตัวอื่นๆนะมือลื่นแกะไม่ออก โอเค
นี่อุ้ยมันเปิดง่ายนะความรู้สึก
อ่ะ ก็คือฝาตัวเนี้ยก็เป็นฝาพลาสติกแบบแข็งๆอย่างดีเลยนะแล้วก็หมุนเปิดธรรมดาง่ายๆนะครับส่วนพอเปิดมาข้างในก็จะเป็น easy peel แบบนี้ฟืบแล้วก็สามารถดึงเปิดง่ายมากๆเนาะแล้วก็พอมันเป็นกระปุกแน่นอนมันก็สิ่งที่มันจะมีก็คือมีผงบ๊วยแถมมาให้ด้วยนะครับ
ผมว่าเยอะมากกันเนี่ย
ใช่ผงบ๊วยเยอะมากแล้วตัวนี้น้ำหนักจะอยู่ที่หนึ่งร้อยสิบกรัมแล้วก็ราคาอยู่ที่สี่สิบห้าบาทนะครับก็สำหรับคนที่บอกว่าอุ๊ยตัวเนี้ยห้าสิบกรัมเนี่ยรู้สึกยังทานแบบไม่จุใจนะบางคนห้าสิบกรัมเสิร์ฟเดียวหมดอะไรอย่างนี้ก็อาจจะขยับมาที่หนึ่งร้อยสิบกรัมได้นะครับก็ตัวนี้การเก็บรักษาก็จะได้นานกว่าด้วยแต่ว่าถ้ามันเปิดไปแล้วก็อาจจะการเก็บรักษามันก็อาจจะลดลงเนาะตัวนี้แล้วก็หาซื้ออย่างที่บอกไปเมื่อกี้คือมีเฉพาะในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตแต่ว่าถ้าใครแบบไปเจอไปหาในท็อปแล้วหาไม่เจอก็สามารถสั่งซื้อทาง Shopee ได้เหมือนกันเนาะ
อืมช่องทางออนไลน์ของเรา
ก็เดี๋ยว เราแปะลิงก์ไว้ให้นะครับว่าสามารถเข้าไปซื้อตัวนี้ได้เลยเนาะตัวนี้อาจจะแบบ ไม่ค่อยเจอนะเป็นเหมือนตัวลับๆ rare item นิดนึงโอเค
Rare item
ใครอยากมาเอาตัวนี้กับ ตัวไหนก่อนดีเอาตัวนี้เอาตัวนี้ตัวนี้อ่ะ
จะนี่ก่อนไหม
ตัวนี้เป็นแบบตัวใหม่เลยเพิ่งออกนะเมื่อเพิ่งจะขายเมื่อเดือนที่แล้วเองนะครับก็จะเป็นมะขามอบบ๊วยจี๊ดจ๊าดเหมือนกันแต่ว่าจะเป็นเหมือนเป็นไซส์แบบเหมือน big pack ก็คือในหนึ่งซองใหญ่เนี่ยจะมีซองเล็กๆก็คือซองนี้
ตรงนี้
ซองเนี้ยอยู่ถึงสิบสองซองสำหรับคนที่ต้องการแบบเสิร์ฟเดียวไม่ต้องการซื้อแบบเยอะๆแต่ว่าเวลาซื้อแบบสมมติซื้อซองเดียวอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ ต้องไปซื้อหลายครั้งเนาะไม่ค่อยสะดวกอยากจะซื้อทีแบบโอ้โหสิบซองสิบสองซองอะไรเงี้ยก็สามารถขยับมาซื้อไซส์นี้ได้เนาะไซส์เนี้ยก็อย่างที่บอกไปคือจะเป็นอันนี้แล้วก็มีสิบสองซองนะครับสามารถเอาไปแบ่งเพื่อนๆก็ได้เหมือนกันเนาะไปแบบสมมุติบางทีไปเที่ยวกับเพื่อนพูลวิลล่าไปปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ยก็ซื้ออันนี้ไปแบบแกะแจกกันสบายสนุกเลยเนาะตัวนี้จะสามารถหาซื้อได้ที่เซเว่นแต่ว่าจะเป็นเซเว่นเฉพาะสาขาในปั๊มปตทที่
อืม
เป็นเป็นปั๊มแบบขับออกต่างจังหวัดเนาะแล้วก็หาซื้อได้ใน Shopee นะครับแล้วก็จะมีในท็อปซูเปอร์มาร์เก็ตเหมือนกันสำหรับสินค้าตัวนี้ โอเค
ก็คือเหมาะมากสำหรับใครที่แบบเฮ้ยกำลังจะไปเที่ยวกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนชอบจี๊ดจ๊าดหรือเปล่าก็ซื้ออันนี้ไปแบ่งเพื่อนได้เลยนะคะ
อืม อืมโอเค แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับตัวนี้
ว้าว
คือตัวนี้อาจจะแตกต่างจากตัวอื่นนิดนึงตรงที่มันจะมีคำว่าจัมโบ้อยู่ นะ ถามว่ามันจัมโบ้ยังไงบางคนอาจจะอ๋อซองใหญ่ขึ้นเฉยๆหรือเปล่าต้องบอกว่าไม่ใช่เนาะเพราะว่านอกจากซองที่ใหญ่ขึ้นแล้วอะตัวเม็ดก็จะใหญ่ขึ้นด้วยเดี๋ยวเราจะแกะให้ดูนะครับ
แกะให้ทุกคนดูแล้วมันก็เป็นซองซิปล็อกมันสามารถแบบเก็บไว้ได้ด้วย
อืม เทียบกับขนาดเล็กให้ดู อ่ะ ก็จะเห็นว่าตัวเม็ดเนี่ยมันจะใหญ่กว่านะครับสำหรับคนที่ชอบทานแบบ เยอะๆเนาะกินเม็ดเล็กแล้วมันรู้สึกเคี้ยวแป๊บเดียวมันก็หมดแล้วอะไรเงี้ยมันไม่จุใจก็แนะนำเป็นไซส์จัมโบ้เลยนะครับจัมโบ้ก็จะเคี้ยวแบบหนึ่งเม็ดเนี่ยโอ้เคี้ยวเพลินเคี้ยวนานสนุกเลยเนาะ
คือมันใหญ่
ตัวนี้จะเป็นน้ำหนักเอ่อแปดสิบกรัมนะครับแล้วก็ราคาปลีกจะอยู่ที่สามสิบห้าบาทก็หาซื้อได้ในเซเว่นแล้วก็ Shopee นะครับแล้วก็จริงๆมีที่อื่นอีกเนาะในใน Top Daily ก็มีเหมือนกันตัวนี้ก็ไม่มีผงบ๊วยเหมือนกันเพราะว่ามันอยู่ในซองอ่ะแต่ว่าความพิเศษก็คือว่ามัน
อยู่ในซอง เม็ดใหญ่
เม็ดใหญ่กว่าอันอื่นนะเคี้ยวเพลินเคี้ยวนานแล้วก็มีซิปล็อกทำให้สามารถเก็บรักษาได้ง่ายนะครับ
ได้
โอเคหมดไปแล้วมีทั้งหมดกี่ตัว
กี่ตัว
หนึ่งสองสาม
สี่
สี่ห้า
ห้า
หกแล้วก็เจ็ดเนาะก็จะเป็นสินค้าของเราที่มี จำนวน sizing ที่เยอะที่สุดเลยนะครับมะขามอบบ๊วยก็เป็นสินค้าขายดีตัวแรกและขายดีที่สุดของเราโอเคก็อ่ะชิมให้ดูหน่อยว่า
อืม เมื่อกี้แอบกินไปแล้ว
ชิมแล้ว <laughs> อ่ะเมื่อกี้ถ้าถ้าใครดูอาจจะเห็นว่าน้องจีนได้แอบกินไปแล้วนะ โอเค
<laughs> คือต้องบอกก่อนว่า มะขามอบบ๊วยเนี่ยเป็น ตัวที่กินมาตั้งแต่แบบเด็กมากเพราะว่าตอนที่เริ่มทำแบรนด์อะคือเราเพิ่งอายุเท่าไหร่เองอะเด็กมากแบบกี่ขวบสองสามขวบ ไหม
น่าจะประมาณนั้นก็น่าจะสองขวบนะเพราะว่าจีจายี่สิบปีใช่ไหม
คือมันเป็นแบบ อืมตอนนี้ยี่สิบสี่
จีอายุยี่สิบสี่ก็สองขวบอืม
อืมเอ้ยสี่สี่ยี่สิบสี่
เอาสี่ขวบเลย
<laughs> ซึ่ง มันจะมีรสชาติของความแบบวัยเด็กอะทุกคนเพราะว่ามันได้กินมาตั้งแต่เด็กจนกระทั่งโตก็คือยังได้กินอยู่นะคะอ่ะแต่ว่าจะมาบรรยายรสชาติที่แท้จริง
อืม อืม
อืมอันนี้เม็ดใหญ่จริง
อ่ะกินสองอันไปแล้วเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่ต่างกันไหมจัมโบ้กินแล้วเป็นยังไง
คือ รสชาติมันเหมือนกัน
อืม
ก็จะเป็นแบบมะขามที่คลุกกับผงบ๊วยเนาะซึ่งผงบ๊วยของจี๊ดจ๊าดเป็นแบบสูตรพิเศษแสนอร่อยของเราอยู่แล้วก็อร่อยเปรี้ยวนิดนึงแล้วก็แบบอมแบบหวานๆกำลังดีนะคะความต่างของ เอ่อเม็ดเล็กกับเม็ดใหญ่เนี่ย ก็คือแค่แบบความจะเรียกว่าอะไรดีความรู้สึกหนุบหนับมันรู้สึกว่าเฮ้ยเคี้ยวเม็ดใหญ่แล้วมันแบบเต็มคำเต็มปากมันรู้สึกแบบว่าเคี้ยวสนุกนี่ก็เคี้ยวเคี้ยวอยู่เคี้ยวไม่หมด
อืม อืม
<laughs> เม็ดมันใหญ่ดีอะ
คือรสชาติเหมือนกันแหละเม็ดเล็กเม็ดใหญ่เนาะแต่ว่า ความสนุกในการเคี้ยวอาจจะไม่เท่ากันคือสมมติบางคน
อืม
รู้สึกว่า ไอ้เม็ดเล็กเนี่ยมันเคี้ยวหมดเร็วเม็ดใหญ่จัมโบ้เนี่ยมันก็น่าจะตอบโจทย์เนาะแล้วจริงๆลูกค้าหลายๆคนก็
ชอบ
ชอบแล้วก็ทักมาบอกโอ้ยชอบเม็ดใหญ่จังเลยอะไรอย่างเงี้ยอืม
คือมันรู้สึกเหมือนแบบพอมันเอาเข้าปากไปแล้วมันมันเต็มคำอะทุกคนอธิบายไม่ถูกแต่ว่ามันเป็นรสชาติแบบอบบ๊วยเต็มคำ
คือใครที่ ชอบทานตัวมะขามอบบ๊วยอยู่แล้วเรายังไม่เคยทานจัมโบ้อะอยากให้ลองจริงมันเปิดประสบการณ์ใหม่ ในการทานมะขามอบบ๊วยเลยเนาะใครเคยลองแต่ตัวใหญ่แต่ไม่เคยลองตัวเล็กก็อยากให้ลองเหมือนกันเพราะว่ามันก็อาจจะ สมมติอันนี้ ชอบทานเม็ดใหญ่เวลาทานตัวเล็กอาจจะแบบอันเนี้ย เทออกมาหมดเลยหมดซองแล้ว
กินทีเดียว
กินเข้าไปทีเดียวเลยอืม ก็จะได้ฟีลลิ่งไปอีกแบบ โอเค
แต่แบบชอบรุ่นกระปุกจริงๆเพราะว่ามันจะมีผงบ๊วยอะแล้วคือพอแบบกินจนหมดอะทุกคนสามารถ
อืม
<laughs> กินผงบ๊วยเปล่าๆได้
สามารถเก็บผงบ๊วยไว้ทานกับอย่างอื่นต่อได้
เออใช่
ก็หมดไปแล้วสำหรับ
ตัวมะขามอบบ๊วยเนาะ
Unbox สินค้าตัวแรกของจี๊ดจ๊าดนะครับถ้าใครที่ดูแล้วมีตัวไหนที่อ่าเป็นตัวประจำที่ชอบทานแล้วอยากให้เรามา unbox เนี่ยก็สามารถพิมพ์ไว้ได้ตรงคอมเมนต์นะครับหรือว่าถ้าใครมีตัวไหนที่เห็นว่าเป็นตัวใหม่แต่ว่ายังไม่เคยทานอยากให้เรามา unbox ให้ดูอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกัน นะโอเคแล้วก็ก่อนจะจบคลิปนี้ไปก็ จี๊ดจ๊าดเราจะมีตัว box set นะครับอ่ะ อืม ก็จะเป็น ชุดครบรอบ ยี่สิบ ปีของจี๊ดจ๊าดนะครับเป็น box set จี๊ดจ๊าดเคี้ยวเพลินได้ทุกวันข้างในจะมีมะขามอบบ๊วยนะครับตัวที่เราเพิ่งรีวิวไปแล้วก็จะมี
จะเป็นรุ่นสอง
บ๊วยอบบ๊วยนะครับซึ่งเป็นสินค้าใหม่ขายดีของเราแล้วก็มะขามห้ารสกับบ๊วยห้ารสที่ขายดีมากเหมือนกัน
ก็คือรวมทุกตัวขายดีเออ
ก็ จัดเซตขายดีของเรามาเลยนะครับหนึ่งตัวก็จะมีอยู่สิบสองรสเอ้ยสิบสองซอง
สิบสองซอง
นะครับสิบสองซองรวมทั้งหมดก็จะมีหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซองนะ
ฮะ
หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ซองนะเอ้ยไม่ถึงสิสิบสองสี่สี่สิบแปดซองนะโหเคี้ยวจนเคี้ยวเพลินอ่ะเคี้ยวสนุกเลยหรือว่าอย่างช่วงเทศกาลปีใหม่หรือใครกำลังหาของฝากไปฝาก
ไม่ใช่
พ่อแม่พี่น้องหรือว่าฝากใครก็ตามเนี่ยก็สามารถซื้อจี๊ดจ๊าด box set ของเราไปเป็นของฝากได้เหมือนกันนะครับตัวนี้ก็ฝากไว้ด้วยเนาะสำหรับต่อไปเดี๋ยวเรามา inbox อะไรเอ้ย unbox อะไรก็เดี๋ยวรอติดตามกันอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
จบไว้เท่านี้ก่อน
จบไว้เพียงเท่านี้โอเคขอบคุณมากนะครับ
อ่า อย่าลืมทุกคนอย่าเพิ่งไป <laughs> อย่าลืมแบบว่ากดไลค์คอมเมนต์เนาะแล้วก็กดแชร์คลิปนี้แล้วก็อย่าลืมกด
อ่ะ อืม
subscribe เรานะคะจะได้เออดูคอนเทนต์อื่นๆจากเราได้อีกเนาะ
โอเคขอบคุณครับบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย